โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับเอ่อ Minecraft นะฮะ แล้วก็กายนะครับผม
สวัสดีครับผมมีเบ็ดตกปลา
แต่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 
enchant ด้วยนี่แน่
แต่แต่แต่เฮ้ยพอพอเฮ้ย พอครับ นี่คือการนำเสนอที่ยิ่งใหญ่นะฮะ
คงสง คงสงสัยใช่ไหมครับว่าพวกเราอยู่ไหนกัน
พวกเราอยู่ตรงเบคอนบ็อกครับ
ใช่แล้วล่ะครับโว้
โอ้ยแหลกเลยกายทำงี้ทำไมเนี่ย
ผมเท่ครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ เอากายมาเร็วมาเร็วมา
ไม่พี่เราจะมาพาทัวร์เมืองอีกรอบเหรอ
เลิกไปตกปลาไปตกปลา ไม่อีกรอบวันนั้นกายไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมัน iron golem
ข้ามเลย
ยังไงเพื่อน
<laughs> บินได้ เอาเลยเอาเลยกาย
อาจจะช่วยทำให้คุณบินได้นะครับ
ฉันอยากบิน พอกายไม่ต้องสนใจมัน
ก็มันเป็นตัวชั่ว
อึ๊บนี่ อุ้ย นี่นี่นี่ไม่ทันได้ทำอะไรเลย ใจเย็นครับพี่น้อง ควักดาบแบบ วันนี้ผมไม่ได้มาสอนสร้างบ้านอะไรหรอกครับผม วันนี้ผมจะมาพาทัวร์นะฮะ ไอ้มันอึดจริงๆเว้ย แกพามันไปที่อื่นทีดิ
ได้ของทำ
ขอบคุณมาก
อะไรเนี่ย ไปหา
โอเค กายมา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 ลงมาลงมา
ผมต้องติดธุระไล่ล่าที่มันโกเลม
วันนี้กายกายกายไปไหน มาหาเพชรก่อน กลับมาได้ไหม
ได้ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังจะมา
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เย่ อยู่กับพวกเราอีกครับ เช่นเคยนะฮะ อีกเช่นเคยอีกแล้ว กับการพาทัวร์รอบนี้นะครับผม วันนี้เราจะมาพาทัวร์ละเอียดนะฮะ โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกละเอียดนะครับผม ถึงขั้นค้นถึงบ้าน ค้นถึงห้องบุกถึงกางเกงในนะฮะ
โอ
กางเกง้ใน กางเกงใน
เฮ้ยตรงนี้ดีจังเลยในสวนเนี่ย
กายครับ บอกให้มาอยู่กับพี่อาร์ตก่อนเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ย
ก็ไปเที่ยว
ดื้อ เด็กดื้อไม่ยอมฟัง โอเคครับนี่ครับที่นี่ครับผมก็คือปราสาท
ไปอยู่ที่ไหนกัน
Artmander นะ ผมสร้างมาเองล้วนๆกับมือนะครับผม
ลูดอ
ดูหน้าเกี่ยวไหม
ลูน่า
โอเคนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ กับกับผมไม่ต้องวันนี้มาอยู่กับนะฮะ มากายไปเจอที่สนามบิน
ไอออนโกเลม
กายเลิกจัดการมันเถอะมันกำลังจีบเมียมันอยู่ <laughs> กำลังส่งดอกไม้ให้
เฮ้ย
เอ็น พี ซี อยู่พามันให้บินมาสนามบินเลย โอเคครับ
เอา
นี่คือสนามบินนะฮะ ที่ว่าผมจะสร้างไม่ได้เล็กขนาดนี้นะ อันนี้ผมว่าที่ผมจะสร้างมันใหญ่กว่านี้นะฮะ นี่คือสนามสนามสนามเครื่องร่อนด้วยกันนะครับผม
เฮ
โอเคนะครับ สุดยอดนะครับผม สนามเครื่องบินนี่ เอาไว้สำหรับอะไรลงจอดเนี่ย เฮลิคอปเตอร์ยังลงแบบ เขายังอึดอัดเลย
นี่
สนามบินระบบสวัสดิการที่ดีที่สุดในโลกครับผม ที่นั่งก็นั่งรอแบบนี้นะครับผม ขอครับการครับ อ้อยไม่ให้เข้าครับของครับการทำไม่ให้คนอื่นเข้านะ กายอยู่ไหนเร็วเลิกฆ่าแล้ว
กำลังล่าอยู่ นี่ผมกำลังโชว์เท่อยู่ ไม่มีใครสู้กับผมได้หรอกผมเท่ที่สุด
พอเลยกาย เรามาหามุมเหมาะๆ
นี่
ตรงนี้ดีกว่า กายเลิกฆ่าได้แล้วกาย ทำอะไรอยู่เนี่ย
โอเคก็ได้ เดี๋ยวมันจะมีบัญชีแค้นกับผม
เดี๋ยวยั่วแป๊บ
แล้วมันจะไม่เลิกไม่จบไปสิ อย่าให้ผม
กายสนามบินสนามบิน สนามบิน
อืม โอเคครับ คอปเตอร์หรืออะไรสักอย่างมันก็เท่
สนามบิน
แต่ผมจะขึ้นมาในทางที่เขาอนุญาตให้ขึ้นนะครับ ขึ้นมาในทางที่ผมอยากขึ้น
ทางไหนครับ
ทางที่มันสร้างมาให้ขึ้นนะครับ
อยู่คนละฝั่งเลยกาย
ใช่แล้วเหรอครับ
วันนี้ผมจะมาทัวร์เมือง Mander นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้มีแค่เมือง Mander เมืองเดียวครับยังมีเมืองอื่นนะฮะ ซึ่งวันนี้จะพาพาทัวร์กันอย่างยาวๆนะครับผมดูไปชิวๆนะฮะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ทำการออกแบบบ้านหน้าจั่วเลย เราเลยมาพาทัวร์ก่อนนะฮะเล่นๆนะฮะถ่ายเล่นๆนะผมไม่รู้จะได้อัพโหลด
ไม่ได้มีการไม่ต้องเครียดนะครับผู้ชม
ไหมครับ ไม่ต้องเครียดครับท่านผู้ชมนะวันนี้ผมชิวๆนะฮะ
อะไรครับ
กายอ้าตกเหว
เนี่ยค่ะ
กายมา
กำลังหาทางขึ้นอยู่
โอ้ยไม่ต้องหาทางขึ้นแล้วลงแล้ว เออ
เหรอ
ลงแล้วลงแล้วกลับเมืองกลับเมือง
โอเค
ตรงนี้ครับคือเขตฟรีแลนซ์นะที่ผมจะให้ทุกคนมาสร้างได้อย่างสนุกสนานนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีผมสร้างคนเดียวนะครับตรงนี้มัน เป็นที่ฟรีสำหรับใครอยากจะสร้างได้การมาเดินดีกว่าครับอย่าบินฮะ
เฮ้ยไอ้นั่นโกเลมใต้ดิน
กายเลิกหามันเถอะพี่ไม่เคยหามันเจอเลย
ใครเคยนะ
แป๊บไฟแป๊บ
นี่ไงบอกแล้วก็เจอเลยขุดดินมาก็เจอเลย
อุดเลยกาย
ขุดดินมาก็เจอเลยมันไม่ได้ฆ่ามันใกล้ๆอุดด้วยบล็อกนี้แล้วเผื่อจะได้ฆ่ามัน ทีหลัง
เทน้ำ อ๋อได้ได้อุดอย่างนั้นแหละไม่ต้องไม่ต้องเทน้ำไม่ต้องเทน้ำเดี๋ยวมันลอยขึ้นมา
โอ้
โอเคครับนี่คือความสวยงามของทัศนียภาพของเมืองนี้ครับจากสนามบินนะฮะ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเซลฟี่แบบ เครื่องนี้กด เอฟ ห้า เอฟ หก ไม่ติดเลย ไม่รู้เป็นไร นี่ครับความสวยงามของสนามบินนะฮะต่อไปครับ เมืองเรานี่มันช่าง <laughs> ตึก Art Complex นะฮะ ตึก Art Complex นะครับตรงนี้เกียรสร้างต่อครับผม ไม่ใช่แล้ว ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม
เฮ้ยมันพังอ่ะมันเลยครึ่ง
ไม่ก็บอกว่าช้างมัน error ไงนี่ก็ฟรีแลนซ์อีกที่นึงนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะเอาออกแบบมาสร้างบ้านผมตรงนี้
ฮะ
ออกแบบเป็นบ้านขนาดเล็กนะออกแบบเล่นๆไปนะครับผม
แล้วใครติด table ครับวันนี้เนี่ย
พีอาร์เอง
ทุบเลยดีกว่า
แกเลิกสงสัยเหอะมันก็มีพีอาร์เล่นอยู่คนเดียวในเซิร์ฟเนี่ย
อ้าวแล้วที่กายอยู่นี่คือใครเหรอ
วิญญาณไม่ใช่แล้วนี่คือบ้านผมนะฮะ
อ๋อฟรีแลนซ์
แบบนี้นะครับผมมันคือสไตล์ modern แบบใหม่นะที่ผมเป็นคนคิดขึ้นมานะครับผม
เหรอ
modern แบบผสมผสานนะฮะซึ่งผมจะสร้างให้ดูนะครับผม
แต่ว่าผมคิดบ้านใหม่ได้แล้ว
กายเลิกแย่งซีนฮะ ไปกลับมาตรงเมืองนี้นะครับ
ว้าว
ตึกแบบนี้นะฮะมีใครสนใจผมสร้างไหมฮะ
ไงเจ้าหมูมีที่ขี่
เอา
เอาอะไรเดี๋ยวจะขี่มันก็ไม่ยอมให้
ต้องใช้นี่ แหมโอ้ยไม่ต้องอธิบายแล้วตึกนี้นะครับ
อ่า
คราวที่แล้วนะฮะไม่ค่อยมียอดวิวเท่าไหร่นะฮะ โรงงานผลิตไก่นะไข่ไก่วันนี้ผลผลิตดีไหมครับ ไข่เยอะจริงๆนะ ขอบคุณมากครับไข่ไก่มา นี่นะฮะ ตึกแบบนี้นะครับผม สร้างได้ง่ายๆครับนี่ตึกกายนะฮะมีเงารูปสามเหลี่ยมด้วยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เงาสวยเงาสวยนะครับท่านผู้ชม
แต่มันก็หายไป
แหลกกายมันแหลกเข้ามาหาพี่อาร์ตเดี๋ยวนี้
ที่ไหนนะ
สนามม้า
เห็นตัว
เลิกยิงเป็นตัวปลามัวได้แล้ว แข่งม้าแข่งหมูกันกาย
นี่มันคือสนามบาสแล้วจะแข่งมา
แน่ แน่ใจมาแข่งหมูกัน
จะแข่ง
<laughs> เกี่ยวตัวเอง พอเลยออกมาออกมา
นี่ยัดกับอีกแค่ดาบธรรมดาไอเทมใหม่
ไอเทมใหม่อะไรเรา
ยัดดูดาบธรรมดาเนี่ย
เฮ้ยไอเทมใหม่
เนี่ยยัดดูบนฟ้าดิเวลาอยู่ตรงพื้นยัดดู
ไหนไหนไหนดูดูละ
ถ้าอยู่บนฟ้าจะเห็นเหมือนดาบ
พี่เห็นปืนไรเฟิล
ถ้าอยู่ตรงพื้นมันจะเป็นอย่างนี้
เอาสู้ไหมพี่มีสเต็ก enchant
เอาเด้
เฮ้ย อย่าบินเรามาเดินกันเถอะมาเมืองนี้ผมพาทัวร์ไปรอบหนึ่งนะไม่ต้องอะไรมาครับมี
มาแข่งลู่วิ่งกัน
อยู่ไกลแล้วไกลมาออกมาออกมาออกมา
ที่ไหน
ถนนถนนสายนี้แหละไปอีกสายเลยไกลเอ้ยมาเจอกันหน้า
เอ้ย อันนี้สวยจริงๆเลยของการมันมียานอวกาศ
หน้าบ้านกายโอเค ให้โอกาสชน
ใช่มันทะลุบ้านนะผู้ชม
อุ้ยกายมาแล้วรอด้วย อยู่ไหน
อยากสร้างอันนี้ให้เสร็จจังเลย
สร้างเลยสร้างเลย
สำหรับเอ็มที่สวยที่สุด
ไม่ใช่แล้วกายเก็บกระเป๋าไปรัสเซลกันกาย
ร้านเซลล์หรอ
ไปรัสเซลเดินไปเดินไป
ใครจะสร้างบ้านเพิ่มเหมือนกันนะ
ท้าทายไปรัสเซลเร็ว
ร้านเซลล์ร้านนี้ก็อยากจะสร้าง
เมืองใหม่ครับท่านผู้ชมเราจะมาพาทัวร์เมืองใหม่กันนะฮะถนนยังสร้างไม่เสร็จเลยนะบางที
เพชร
เสร็จยังไงกายมารัสเซล
ได้ครับ
หัวติด
ได้ครับแม่
ถนนสายหลักเลย
สายหลักเหรอ
ไอรีนาครับท่านผู้ชม
นี่ไงครับฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ฝั่งไหนไปไหนเนี่ยผิด
อ๋อก็ฝั่งนี้
ผิดทางแล้วถูกแล้วถูกแล้วเฮ้ยรอเดินเดินดิ
อ้าวโทษที
ตรงรูปตัวเอ็มอ่ะนะไปรอไปรอ
เฮ้ยสวยจังเลยรูปตัวเอ็มเนี่ย
มันคือสัญลักษณ์ว่าเข้าเมืองแมนเดอร์แล้วออกเมืองแมนเดอร์แล้ว ตามถนนสายหลักถนนนี้ไปโล
ลัดลัด แกะ
กายกาย มาแล้วกายไปไหนเนี่ย
ก็อยู่เนี่ย
ไปรับเซลเลยไปรับเซล
อุ๊ย
<laughs> นี่ไม่ใช่ยานอวกาศนะครับท่านผู้ชมนะฮะยังจำได้ไหมครับเฮ้ยอย่าคิดว่าจะโจมตีได้
อะไรกันเนี่ยใครกำลังดึงภูเขานี่อยู่ ทางลงนี่
มาเซลนะฮะอย่าลงมาทางตรงครับ เมืองเล็กๆนะครับผมตอนนี้ผมกำลังสร้างครับนี่ที่จะมาอธิบายให้ฟังนะฮะจากคราวแล้วที่ผมอธิบายไปว่าบ้านอิตาเลียนนะฮะสามารถดัดแปลงได้เป็นทุกอย่างนะครับผม
แอรีนาหรือว่าอะไรเนี่ยตึก
เปล่า
ของยาเนี่ย
มันมันมันคือนั่น Creeper Tower ซึ่งไม่มี Creeper Tower ซึ่งไม่ใช่ Creeper Tower มันคือ Creeper Tower ข้างบนมันข้างบนมันกลวง
หมาย
เฮ้ยไม่ไม่น่าออกสื่อเลย
ขอดูข้างบนหน่อยสิ
<laughs> มันกลวงยายามันกลวง
น้ำ
ใช่มันต้องมีน้ำไงมันถึงจะเป็น Creeper Tower โอเคครับท่านผู้ชมนะฮะมันกลวงนะฮะ นะ สำนักงานของผมนะครับผมการมาเรามาเที่ยวสำนักงานกัน
อือฮะ
กองเรือรบนะฮะ
ที่เหรอฮะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย อุตส่าห์เปิดประตูให้เข้าเข้าอีกทาง ไป มาพักห้องเพียก่อนไหม
เต้นเต้นโดดมั่วในห้อง
กายชั้นบนสุดชั้นบนสุดครับ
โอ้ย
อุ้ย
มัวทิศมัวทิศ
พรมสีแดง
ชั้นบนสุดชั้นบนสุดโอ้ นี่มันที่ไหนเนี่ยห้องนี้
อย่างนั้นออกมา
ห้องนี้มันมืดจัง
ออกมาออกมา
เฮ้ยชื่อพี่อาร์ตนี่แต่ว่าทำไมเดินไปไม่ได้
อี
อะ
ลง
อ๋ออยู่ห้องนี้นี่เอง
มานั่งคุยกันก่อนกายไปนั่งเก้าอี้ตรงริมนั่นบันไดนั่น
เน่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 
แล้วมาคุยกันนะฮะ ว่าจะเอายังไงกับการสร้างบ้านต่อไปนะครับ เออ
ให้ยิงพี่อาร์ตไม่เข้า
เออ
ถือดาบเพชรอยู่ที่ไง
กันกันกัน อย่าคิดว่าจะทำฉันได้
ดึงน้ำยา ดึงน้ำยาดึงดึงเอ้ย
ครับลงลงเลยเลิกไร้สาระแล้วก็จะมีออฟฟิศนะฮะอย่างนี้ฮะถ้าใครอยากให้ผมสอนสร้างตึกนี้ก็ได้นะครับอันนี้มันง่ายครับไปดูก็เสร็จแล้ว นี่ปิดประตูใส่ก่อน
แล้วมานอนแช่กัน
หนีไปเข้ากองกำลังเรือรบแล้ว
หนีไปเข้าเมืองตัวเองดีกว่า
เชิญเอ้ยลืมพาทวง
เฮ้ยเรือรบเรือรบ
ฟริเกต
วิกเกต
ความจริงมันคือเรือระบายพลนะฮะแต่ว่าผม
โอ้ เรือระบาย
ไปเปลี่ยนมันทำให้กลายเป็นเรือฟริเกตไม่รู้ทำไม นั่นเถอะเดี๋ยวที่เรา cast กันไว้อยู่ตรงนี้นะฮะ
เฮ้ยติดติดติดทางเข้ามันถูกปิดอะ
คิดถึงเนี่ย เรือเรา cast กันไว้แล้วนะครับผมสมสอนสร้างเรือต่อไปนะฮะ
ตอนไหน
ตอแหลก็ไม่ใช่ตอแหลเขาอุตส่าห์ทำหน้าที่ของเขากายนี่แย่จริง เรือลำนี้ใหญ่ๆกว่าลำนู้นนะฮะ ลำนี้สิครับใหญ่สุดนะฮะเดี๋ยวผมจะสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะตามที่เพื่อนผมขอมา กายกายมาเจอกันในเรือใช่ไหมใกล้ตรงไหนเนี่ย
ในเรือ อ้าวเฮ้ย
ป้อมหลังป้อมหน้า
ป้อมหลัง
หลังกายมานี่กายมานี่ เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในก็อยู่ข้างในแล้ว เลือกประตูเลยครับจะเลือกฝั่งไหน
ใครจะลงมาด้านล่าง
กายมาทางนี้กาย
เฮ้ยด้านล่าง
เข้าเข้าฝั่งนี้กายเข้าฝั่งนี้
เฮ้ยด้านล่างมันถึงปิดกันหมดเลย
กายดูกายดูนะ ฝั่งนี้กายฝั่งนี้ดีมาก เร็วเข้าไป
ตรงไหน
ทางนี้เนี่ยเออ
อ้า
<laughs>
ชิว
พอแล้วพอแล้ว คิดว่าเราสามารถที่จะโดดไปถึงนี่ไหมกาย
แล้วไหนทางลงล่างเนี่ยข้างล่างข้างล่างเราเนี่ย
ข้างล่างนะมันลงได้ที่ไหนกันเรา ได้นะความจริงแล้วหาทางให้เจอแล้วกัน
อ้าว
ปักหน้าจออีก อยู่ไหนเพชรอยู่ข้างหน้าแล้วเพชรจะทำการสตาร์ทแล้ว นี่ถึง
เอาเลยนะ เลยนะพี่จะทำการสตัน
นี่ครับตรงนี้เป็นเครนนะฮะ ท่าเรือก็ต้องมีเครนครับตรงนี้จะมีตึกอีกตึกนึงนะครับผม นี่ตึกผมนี่ก็ตึกผมนี่ก็ตึกผมนี่ก็ตึกผมนะไปดูฝั่งกายบ้างครับ นี่ครับสะพานนี้ครับ สะพานแห่งรัสเซลนะฮะ
เฮ้ยไปสะพานไม่รอใครเลย
กกายไม่รอเพชรก่อนเนี่ยกรรมตามทัน
หรือเปล่านะ อยู่ใกล้กัน
สะพานแห่งรัสเซลนะฮะอันนี้ผมสร้างเองนะผม
เอออันนี้ก็ถ้าเจอสองอันนี้ก็บอกเลยมันเป็นทางเข้ารัสเซลนะ
รัสเซล
แล้วก็จะเจอป้ายแต่ว่างี้
ปลายปลายนี้มันไม่เห็นว่ามันจะน่าสนใจเท่าไหร่
แล้วก็จะเจอแค่เจอแค่อย่างเดียวที่สวยมากๆไม่เคยเจอ
อะไรเอ่ย อะไร บังเกอร์ลับของนาซี
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่อีก
โอเกอร์ว่ามี
โอ้ย
มีสักยันต์ด้วย
บังเกอร์กันระเบิด ยันยันกันระเบิด
บ้า โอ้โห ว่ายันเดียวกันทั้งอัน
อี
แล้วผมจะสร้างตึกใหม่แต่ว่ามันจะเกิด
ดุย โอเคครับวันนี้ผมก็ cast เล่นๆนะฮะ
ถ้าใครกดไลค์ก็ขอ
ไม่ได้จริงจังอะไรมากครับผมก็ ระบายสมองนิดนึงนะฮะก่อนที่จะมา
ระบายอากาศ
สร้างบ้าน
ระบายความเหงาในใจ
ต่อนะครับผม หา inspiration นะฮะความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับผม
ระบายออกมา
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้พวกผมสอนสร้างอะไรนะฮะหรือว่าอยากจะให้
ระบายความเหม็น
ช่วย
ออกมา จากใจ
เอ่อ อธิบายกับเรื่องการสร้างบ้านนะฮะแบบอย่างละเอียดเลยนะฮะผม
แม้มัน
ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับใน
แม้มันจะ
Facebook นะฮะหรือว่า ไลน์ นะฮะเดี๋ยวจะ
ทราน
เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะฮะถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วนะฮะ
เฮ้ย หิมะลอยได้
ไหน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 
ตรงเนี้ยดูตรงนี้สิมาเลยเด้อ
ไหนกาย
เนี่ยตรงเอ้ยเอ้ยเท้าเพี้ยนออกมาส่วนข้างล่างด้วย
เฮ้ย เฮ้ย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 บ้าไปแล้ว
ดูยาดูนักมายากล
ยิบรอตา
เห็นเห็นอะไรข้างบนนี้ไหมเห็นอะไรตรงหิมะของกายปะ
เออ
นี่คือสิ่งมีชีวิตใหม่นะชนิดใหม่มันมุดอยู่ใต้หิมะ แล้วมันก็ออกมา
พอพอพอเขาคงไม่อยากดูกันแล้วครับ
ขอเซลฟี่เป็นก่อน
เฮ้ยไปได้ยังไง เซลฟี่แบบ ไม่ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน เฮ้ยหรือว่าอาจจะเป็นอย่างนี้แหละ เราลองดูนะครับผมเรามีวิธีแบบ คือทำได้กับหิมะไหม ทำได้กับหลายๆอย่างนะครับเฮ้ยทำไมทำอะไรข้างในนะ เซลฟี่ทำไมพอพอหรือแกทุบหิมะหรอก โอเคเอาออกทำไมเอา
โทษที
สวยเลยที่ไม่คนทำนะ ไปแล้วถ้าเราจะเห็นหิมะเราได้ครับตอนนี้ไม่อยู่แล้วฮะบ๊ายบายครับ
ทำไมอ่ะ
อยู่ดีมันก็หายไปเฉยเลย
เพราะไกลออกเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้กายออกปุ๊บหายไปอะ เรื่องลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ โอเคครับผมจะไม่เยื้อเวลาให้มันมากกว่านี้แล้วผม
ไกลทำให้มันมาใหม่ เอ้ยมันหายไปตอนที่ไกลเข้าด้วย
ให้ท่านผู้ชมนะได้ไอเดียในการสร้างบ้านครับโดยการดูจากตึกของผมนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากหรอกโอเคครับผม
หรือว่ามันตกใจที่เราค้นพบ
สวัสดีครับ